โรงเรียนวัดไทรทองก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2490 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองสโหน อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนายณัฐ วรรณบุตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 192 คน จัดการเรียนการสอนโดยมีการเรียนร่วมของเด็กพิเศษ 15 คน ประกอบด้วยเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ 9 คน เด็กบกพร่องทางการได้ยิน 1 คน เด็กบกพร่องทางสติปัญญา 4 คน และเด็กออทิสติก 1 คน แนวทางการบริหารโรงเรียนวัดไทรทอง สบายสบายสไตล์ไทรทอง บริหารสบาย บริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ผู้เรียน ผู้ปกครอง บุคลากร ชุมชน ทุกภาคส่วน ร่วมกันวางแผนงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการสร้างทีมงาน มีการนำนโยบายที่ได้รับสู่การปฏิบัติ โดยมีกระบวนการดำเนินงานที่ชัดเจนสำหรับผู้ปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมสำหรับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งเสริมการนำนวัตกรรมการบริหารและใช้เทคโนโลยีในการดำเนินงาน ครูสอนสบาย ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการทำวิทยาฐานะเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ใช้สื่อ เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดหาพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ ส่งผลให้ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติงาน นักเรียนสบาย ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาเป็นครูมืออาชีพ มีจรรยาบรรณความเป็นครู โรงเรียนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ จัดหาและพัฒนาสื่อ เทคโนโลยี จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย และมีระบบที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค และคุณภาพทางการศึกษา เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และการเรียนรู้ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญ และจำเป็นตามบริบทของประเทศและสังคมโลก โรงเรียนสบาย โรงเรียนมีและสร้างเครือข่ายในการพัฒนาทางการศึกษา ส่งผลให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการ PDCA เป็นกระบวนการในการปรับปรุงการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง หลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธง เริ่มกิจกรรมจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน ต่อจากนั้นเป็นกระบวนการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss 4 กลุ่มสาระหลักได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งกระบวนการนี้เกิดจากการ PLC โดยจัดทำแบบฝึกหัดให้กับนักเรียน ประกอบไปด้วยคำศัพท์พื้นฐานภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และแบบฝึกคิดเลขเร็ว คู่มือครูและตารางกิจกรรม Learning Loss ในทุกวัน ยกเว้นวันพุธจะเป็นกิจกรรมออกกำลังกาย เต้นแอโรบิกเพลงสูตรคูณ เพื่อส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียน ผลการจัดการศึกษาปีการศึกษา 2565 ผลการทดสอบ RT รวม 2 สมรรถนะ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 90.17 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT รวมความสามารถทั้งสองด้าน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 60.05 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ ONET คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โรงเรียนตราดตระการคุณได้ 3 คน และศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา 100% ผลงานของบุคลากรและสถานศึกษาปีการศึกษา 2566 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับศูนย์เครือข่ายสถานศึกษากลุ่มปทุมหลวง เหรียญทอง 11 รายการ และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา 6 รายการ การแข่งขันกีฬานักเรียนประถมตราดเกม 2567 ระดับศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาปทุมหลวง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันต่อระดับจังหวัด 4 รายการ รางวัลระดับทอง ระดับดีเด่น สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกัน รางวัลโครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที Scout Challenge 1 และ Scout Challenge 2